ที่ท่านแรกก่อนเลยแล้วกันนะมาพร้อมนะคะดีไซน์ยังไงดี
มาคุณพี่
คุณพี่คะมาคุณพี่จะทำยังไงดีคะถึงจะอยู่บนพื้นที่นี้กับน้องได้
ทำยังไงก็ได้ให้อยู่นานที่สุด
ขาเดียวใส่เข้าไปคนละหนึ่งขาคุณแม่พร้อมนะ
มาคุณแม่ อีกข้างหนึ่งเรายกไว้ไหม
คุณแม่ต้องยกไว้
ยกไว้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยกนะเดี๋ยวพอเพลงแม่เอาขาลงก่อนก็ได้เดี๋ยวพอเพลงเปิด
คุณแม่เหมือนจะทิ้งตัวเลย
มีเพลงใช่ไหม คุณแม่อย่าเพิ่งยกคุณแม่เอาขาลงเดี๋ยวพอหนูบอก1 2 3เขาจะได้จับเวลาไง
ได้เลยคุณพี่
แม่เตรียมมองหน้ามองตาน้องมองแม่อย่าหลบ กติกานะถ้าหลบตาก็คือหยุดเลยนะคะหลบตาคือหยุดเวลา หรือถ้าล้มก็คือหยุดเวลานะคะล้มก็คือไปโรงพยาบาลโอเคไม่ใช่
มาครับ
พร้อม พร้อมนะ1 2มองหน้ามองหน้า1 2 3เพลงมาจับเวลา มองอยู่ไหมมองอยู่ไหมมองมองค่ะแม่มอง มองค่ะแม่ มอง เดี๋ยวทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวขนาดนี้คะ <laughs> ไม่รู้กี่วินะจดไว้ก่อนใช่ไหมเรายังไม่บอก
พี่จ๋าเมื่อกี้คุณแม่เขามองเหมือนมองผ่านหน้าผมไปนี่ฟาวไหม
อ๋อคุณแม่แม่ตาลอยคุณแม่ไม่กล้ามองไม่ได้นะแม่
เหมือนเขาไม่กล้ามองหน้าใช่ ต้องมองหน้าใช่ไหม
ต้องมองหน้านะโอเคได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ถือเป็นคู่แรกให้
โอเคครับโอเคฮะ
อนุโลมไง <laughs> ท่านต่อไปค่ะคู่ที่สองค่ะมา
มาครับ
<laughs> ไปได้นะขานึงนะต้องมองตา
พร้อมไหมคุณแม่
คุณแม่มองตาไว้ก่อนแม่มองตาแม่มองตาค่ะมองตา
พร้อมค่ะ
แม่มองตานะแม่เอาอย่างนี้ถือว่าหยุดเลยหยุดเวลาเลยโอเคไหมคะถ้าแบบนี้หยุดเลยนะ
โอเคฮะ
น้องบอกพี่นะถ้าเขาไม่มองเราปุ๊บหยุดเวลานะ
หยุดเวลาเลยได้ครับ
หนึ่งแม่มองแม่หนึ่ง สองยกขาได้แล้วยกขา1 2 3ยกขามองตา มองค่ะ มองค่ะแม่
น่ารักนะ
มองแม่มองมอง
มาจากไหนเนี่ยคุณแม่
มองอย่าหลบอย่าหลบแม่หลบแล้วอ่ะ
หลบแล้ว เรียบร้อย
หยุด
ผมแค่ถามที่มาที่ไปหลบตาเลย
เรียบร้อย แม่เริ่มแบบ <laughs> เหมือนมีพิรุธแม่มีพิรุธ
แม่มีพิรุธ
<laughs> เอาโอเคหยุดไปแล้วนะคะหยุดไปแล้วท่านที่สามค่ะ
ครับ
แม่ต้องมองตานะ หนูว่าหนูไม่ห่วงเรื่องการยกขาแล้วตอนนี้การมองตานั่นแหละ แม่เหยียบที่กระดาษนิดนึงค่ะแม่ขาโอเค เดี๋ยวพอ1 2 3แม่มองตาพร้อมยกขานะคะ กอดไว้กอดไว้แม่กลัวล้มแม่กลัวล้ม <laughs> พร้อมนะคะแม่มองตาค่ะ1 2 3มองตา มองมองแม่มอง
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
เอาหลบ แม่หลบตาแล้วอะ แม่หลบตาไวมากใช่ไหม
ไม่ไวมากครับ
ไวมากแม่เกิดขึ้นไวมากแม่
เหมือนไม่ได้ตั้งใจมาเล่นเกมเหมือนตั้งใจมากอดมากกว่า
ใช่ไหม
แล้วกอดไปก็พูดกับผมนี่ครั้งแรกเลยนะลูก
อุ้ย ครั้งแรกเลยเหรอแม่
คืออะไรคุณแม่
เอาเพิ่งเจอน้องครั้งแรก อ๋อ ประมาณนั้น อ่ะมาแล้วค่ะตอนนี้ความฝันของทีม จ้ะ
ขอบอกก่อน
ว่า
ตาเขาหวานอย่างเงี้ย
แล้ว
หนูจะสบตาได้เปล่าแล้ว
ยังคงคอนเซ็ปต์
หนู
หนูอยู่ มางั้นหนูมายืนกับพี่
หนูเหยียบบนกระดาษค่ะหนู
ไม่รักพี่หนูไม่มาหรอก แต่มอบางแคนะ แต่มอบางกะปิเนี่ย
โอ้โห
ไปต่างจังหวัดก็บ่อยเอาเวลาไหนไปทาสีเล็บเท้าเนี่ย แหม
รอบหน้าขอสีม่วงนะ
วันนี้ขอเลยนะอย่าทำตาหวานมาก มันบาดใจ
มาคุณแม่เดี๋ยวคนอื่นเขาจะหมั่นไส้เอา
อ่ะ พร้อมนะเหยียบก่อนค่ะเหยียบยกขาไหวไหมคะ
มา
ไหวนะอ่ะอุ้ยแข็งแรงมากอ่ะแม่เอาลงก่อนแม่เอาลงก่อนแม่เอาลงก่อนเดี๋ยวหนูนับ1 2 3แม่จ้องพร้อมยก ใช่รู้สึกถึงความเขินของน้องแล้วล่ะ
มา
เขาต้องแพ้หนูวันนี้
พร้อมนะคะ
แหมเก่งเหลือเกิน
อ่ะ เก่งเลยกัน เราต้องสู้นะเราต้องสู้
มาพี่พร้อมแล้ว
1 2 3จ้องค่ะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
จ้องจ้องค่ะ เก่งนะ
เก่งเหลือเกิน
3 วิ 3 วิ โอ้ไม่ไหวละโอเค
ได้ไหมพี่
ได้ 3 วิ
ได้นะ ได้สาม
โอเคขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีกหนึ่งท่านค่ะอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวขออนุญาตนะอ่ะ
อ๋อ คนนี้นี่
ทำไมกองเชียร์เยอะจังเลยอ่ะ พี่โบวี่สู้ๆพี่โบวี่ค่ะเหยียบไปก่อนค่ะอันน่าเหยียบแล้วนะโอเคนะต้องจ้องตานะถ้าเกิดว่าตาหลุดออกจากกันเมื่อไหร่ตัดเลยนะ
ตัดเวลาเลยได้ครับ
พร้อมนะ1 2 3มองตายกขา มองเขามองเขาเลย มอง
นิ่งมาก
มองมองไว้มองไว้
พลังขนมจีน
มอง
พลังซาบีน่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมอง
ผมว่าพี่น่าจะชนะ
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
ล้ม ก็คือแบบว่าเหมือนบทในละครไง
สบตาคือไม่หลบเลยคนนี้ผมว่านะทำถูกกฎทุกอย่าง
แต่ แล้ว
แต่แค่ล้มเพราะมันลื่นแค่นั้นเอง
อ๋อไม่เขาอาจจะแบบอิงบทในละครล้มแล้วแบบพระเอกมารับอะไรแบบนี้
อ๋อ ล้มแล้วก็ ล้มกัน
โอเคค่ะคราวนี้เรารู้ผู้ชนะแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ผู้ชนะของเราค่ะได้เวลาสูงสุด 14.10 วินาที
อ๋อ
และผู้ชนะของเราก็คือพี่บอวี่ค่ะ โอเค ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตมอบของรางวัลให้กับทุกท่านเลยนะคะและถ่ายภาพร่วมกันค่ะยินดีด้วยนะคะเป็นไงแม่ๆได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ขึ้นมาใช่ไหม
ครับ
ได้สอดก็พอใจแล้ว
แม่เขาแบบว่าอุดมการณ์เขาแน่วแน่มาก <laughs> คุณแม่มีอุดมการณ์แน่วแน่มากอ้าย
หมอนรองคอเป็ดนะครับ
นี่ถอดไหมคะพี่โบวันนี้ไม่ถอดนะพี่โบบอกไม่ถอด
อ่า
โอเคค่ะ รับของที่ระลึกนะคะทุกท่านเลยขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะคะ มาเลยค่ะใส่หมวกให้นิดนึงนะคะแม่ๆค่ะน่ารักเลยแต่งมาด้านนี้บ้างก็ได้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟอร์มอยู่ตรงกลางนะคะอ่ะแล้วก็พี่โบมาด้านข้างนี้เลยค่ะแม่ๆขามาเลยค่ะ นี่เอาไว้ใส่ช่วง summer พอดีเลยนะคะแดดร้อนๆนี่เป็น holiday อ่ะถ่ายภาพนะคะ ขอตั้งหลักนะคะทำหน้าตาสดชื่นเปลี่ยนท่าได้ค่ะเปลี่ยนท่าได้ กดไลค์นะคะได้I love you หัวใจใหญ่หัวใจเล็กได้หมดมีกล้องด้านหลังด้วยนะคะเดี๋ยวขอให้ทีมงานนะคะ1 2 3ยิ้มหวานค่ะ โอเคอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง ว้าวโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ยังหันมาสบตาอยู่
ครับ
<laughs> จบเกมแล้วค่ะแม่ค่ะ